สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสีรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกจุดห้าเจ็ด จุดค่ะ ลดลง หนึ่งจุดห้าหก จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบหกจุดห้าเจ็ด ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน หรือ เค เค พี ค่ะ ซึ่งล่าสุด เค เค พี นะคะ ก็ประกาศงบการเงินของไตรมาส สองทับหกแปด มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบสามจุดสาม จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ เจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท โดยหลักนะคะมาจากการบริหารคุณภาพสินเชื่อที่ธนาคารได้มุ่งเน้นดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นและผลขาดทุนจากการขายรถยึดปรับตัวลดลงค่ะ รวมถึงการเพิ่มขึ้นของรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการสุทธิในระดับที่ดีด้วยค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะได้ออกบทวิเคราะห์ถึง เค เค พี ระบุค่ะว่ากำไรสุทธิในไตรมาสที่ สองทับสองพันยี่สิบห้า ของ เค เค พี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง พันล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน และเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ดีกว่าที่บล.ทิสโก้คาดการไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาท และสูงกว่าที่บลูมเบิร์กคาดการไว้อย่างมาก แม้ว่ากำไรจากการลงทุนจะช่วยหนุนกำไรสุทธิ แต่การเติบโตของค่าธรรมเนียมที่เหมาะสม และคุณภาพสินทรัพย์ที่ดีขึ้นก็เป็นปัจจัยบวก ด้านคำแนะนำของบล.ทิสโก้นะคะ คงคำแนะนำถือสำหรับ เค เค พี ค่ะ โดยมูลค่าเหมาะสมประเมินเท่ากับ ห้าสิบ บาท ระบุว่าคุณภาพสินทรัพย์ซึ่งเคยเป็นประเด็นที่น่ากังวลมีการปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีความเสี่ยงต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่นโยบายการปล่อยสินเชื่อที่เข้มงวดในช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมาน่าจะช่วยบรรเทาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อต้นทุนสินเชื่อได้ กำไรสุทธิในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ดี สองจุดห้า พันล้านบาท ช่วยเพิ่มความเป็นไปได้ที่กำไรสุทธิของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า อาจจะไม่แตกต่างจาก ห้าจุดศูนย์ พันล้านบาทในปีที่แล้วอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สี่จุดศูนย์ บาทต่อหุ้น จึงดูมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยนะคะ แนะนำถือ เค เค พี ค่ะ ระบุว่าอยู่ระหว่างทบทวนราคาเป้าหมายของปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด แนวโน้มในภาพรวมของ KKP ดีขึ้นในไตรมาส สองทับหกสิบแปด จากที่ลดลงอย่างมากในไตรมาสก่อน สำหรับในระยะต่อไปการฟื้นตัวต่อขึ้นอยู่กับรายได้จากตลาดทุน ซึ่งการที่ตลาดทุนวิ่งขึ้นมาแรงในช่วงนี้จะส่งผลบวกต่อผลประกอบการครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ KKP ทั้งนี้เนื่องจากกำไรในงวดครึ่งปีแรกของปี หกสิบแปด คิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการกำไรเต็มปี เราจึงมองว่าประมาณการกำไรและราคาเป้าหมายของบล เค จี ไอ ยังมีอัพไซด์อีก ดังนั้นจึงอยู่ระหว่างทบทวนประมาณการกำไร และราคาเป้าหมายจากราคาเป้าหมายปี สองพันหกสิบแปด ในปัจจุบันที่ ห้าสิบเอ็ด บาทค่ะ ปิดท้ายกันกับความเห็นของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยนะคะ ระบุว่าคงคำแนะนำถือ KKP ค่ะ ราคาเป้าหมายที่ สี่สิบหก บาท โดย KKP ประกาศกำไรสุทธิในไตรมาส สองทับสองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า ล้านบาท เติบโต แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน และเติบโต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ดีกว่าที่ตลาดคาดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท และบล.ดาโอ คาดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาท โดยมีรายได้ค่าธรรมเนียมมากกว่าคาด และมี โอเปก ต่ำคาดค่ะ สำหรับหุ้น KKP นะคะ ก็มาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ระดับ ห้าสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ บวกไป สาม บาท หรือว่าคิดเป็น ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้าจุดสี่สาม ล้านบาท และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ